สวัสดีครับ ตอนนี้อาอยู่ที่ร้านเล่นเส้นขนมจีนหมักกาญจนบุรีนะครับ จุดเด่นของที่นี่ก็คือ เส้นขนมจีนนะครับเจ็ดสีนะครับ น่าทานมากเลยนะฮะ วันนี้นะครับเราก็สั่งเป็นแกงเขียวหวานปลากายนะครับ มีผักเคียงครับ แล้วก็เป็นน้ำพริกนะครับ น่าทานมากนะครับ น้ำกระเจี๊ยบนะครับ อันนี้เป็น น้ำมะม่วงหาวนะครับมะนาวโห่นะครับ น่าทานมากๆเลย ใครผ่านมาเมืองกาญก็มาแวะลองชิมกันนะครับ